รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รอบจานรอบโลก
เอาเจ้าเป็ดเนี่ยมาปรุงรสหลายอย่างทีเดียวกับเครื่องสมุนไพรนานาชนิดเลย เป็นคนไทย
ตอนนั้นพี่เสเป็นเจ้าของ
แล้วก็ทำชีสพี่ทำเองทุกอย่างเลย ไก่ผัดพริกไทยดำหูเจียวชาวจี ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวตกลงเราจะไปทางไหนทางนี้เลยทางนี้
ทางนั้นมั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 นติดเขานะทางนี้มันจะมีอะไรนะ
นี่เราเดินตามกลิ่นอาหารอร่อยอร่อย
นี่ไงมันต้องไปทางนี้ทางนี้
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
อ้าวท่านผู้ชมสวัสดีครับ
คุณรุตครับสวัสดีครับ
เจครับสวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบจาน
รอบโลกครับ
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปหาอะไรอร่อยอร่อยกับเรื่องราวสนุกสนุกรอบๆจานครับ
รอบๆโลกใบนี้แน่นอนครับ
<laughs> คุณผู้ชมเราอยู่ที่ไหนเมนูอะไรวันนี้เคล็ดลับหมัดเด็ดอะไรเดี๋ยวคุณนิรุตจะเสาะจะถามพี่กุ๊กพี่เชฟให้หมดเลยรับรองว่าอิ่มอร่อยสนุกแน่นอนไปนะ
ไปดีกว่าครับ ต้องเอาทางนี้
ทางนี้คุณผู้ชมทางนี้คุณผู้ชมไปกันดีกว่า
สนับสนุนโดย Image Holiday ไทยมีดี ดอท คอม ช่วงอร่อยรอบจาน สุดยอดความอร่อยกับเมนูเด็ด Dirty Duck ไม่กินไม่ได้แล้ว อร่อยรอบจานเราอยู่กันที่บาหลีกับร้านเบเบกเบกิลที่เมืองอูบุดกับเมนูเด็ดชื่อดังนามว่า Dirty Duck เป็นเมนูเป็ดต้มกับสมุนไพรแล้วนำไปทอดให้กรอบจนถึงกระดูกเลยทีเดียวครับ
คุณผู้ชมครับ
อร่อยมากเลย
ใช่ครับยัง
มองก็เห็น
<laughs> อ๋อ
เห็นก็รู้
ยัง เห็นก็รู้เราอยู่ที่เมืองเมืองหนึ่งน่ารักน่ารักชื่อว่าอุบุตอุบุตนี่เขารวมหลายหมู่บ้านคุณผู้ชมฮะ
โอ
นอกจากจะมีหมู่บ้านมีวังมีตลาดเยอะแยะแล้วก็มีร้านอาหารอร่อยอร่อยแบบนี้ด้วย
้ อืม
ร้านนี้ชื่อว่าร้านเจ้าเป็ดสกปรก
เบเบก เบงิล
เบิงเยลหรือว่า Dirty Duck โดยประมาณนี้ฮะ
หรือว่า crispy duck
จริง Crispy Duck จริงๆแล้วเขาเป็นเรื่องของการ
อ่า
มองเห็นเจ้าเป็ดในเวลาเดินขึ้นจากน้ำแล้วเขาตั้งชื่อแบบนี้ทางเจ้าของร้าน
มันสกปรก
ร้านนี้ก็เจริญงอกงามรุ่งเรืองโด่งดังไปทั่วโลกเลยจากการเจ้าเอาเจ้าเป็ดมอมแมมเนี่ยมาขึ้นโต๊ะแบบนี้ กระบวนการคือเอาเจ้าเป็ดเนี่ยมาปรุงรสหลายอย่างทีเดียวเท่าที่ทราบคือเอาไปต้มนะครับกับเครื่องสมุนไพรนานาชนิดเลยนะฮะเอารสชาติเนี่ยอัดมันเข้าไปในนั้นแล้วค่อยๆต้มมันไปเรื่อยๆใช้เวลาถึงสองชั่วโมงทีเดียวสองชั่วโมงเสร็จแล้วก็เอาเป็ดเนี่ยมาทอด
เขาทำอะไรอ่ะ
ทอดไฟอ่อนๆเขาต้องการความกรอบปกติการทานของทอดของเราเนี่ยต้องกรอบนอกนุ่มในนะเขาบอกว่ากรอบถึงกระดูกเดี๋ยวลองดูว่าอร่อยถึงขนาดนั้นไหม
ไม่เอา
นี่เราสั่งตัวพระเอกเลยมาให้คุณนิรุตลองรับประทานดูแล้วก็จริงๆแล้วเมนูเขายังมีอีกหลายแบบทีเดียวนะฮะสำหรับของผมนี่เป็นเจ้า
ซี่โครงหมูบาร์บีคิว
ซี่โครงหมูนะฮะบาร์บีคิวซี่โครงหมูบาร์บีคิวคุณผู้ชมฮะที่นี่เขาค่อนข้างจะมีความชำนาญมาไม่ใช่จะมาทานเป็ดอย่างเดียวทานหมูแบบผมก็ได้ซี่โครงหมูบาร์บีคิวต้องเล่าแบบอย่าอย่ามองข้ามเขาทีเดียวจานนี้อร่อยแน่นอน
เป็นยังไงเล่า อ่า อันนี้ทานเล่น
นี่เป็นเจ้าปอเปี๊ยะทอดนั่นไงเราให้คุณนิรุตลองก่อนเลย
พ่อ
นี่เนื้อสัตว์ข้างใน
เนื้อเป็ด
อ๋อเนื้อเป็ดเท่มากปอเปี๊ยะเป็ด
อืมปอเปี๊ยะเนื้อเป็ด
ไม่ใช่เอาเป็ดสดๆมาใส่
ปรุงแล้วปรุงแล้วแล้วสับ
เป็นเป็ดที่ปรุงรสมาแล้วคุณผู้ชม รสชาติดีไม่มีกลิ่นอะไรแปลกๆนะฮะมีมีมีเนื้อเป็ดที่รสชาติดี
ไม่มี เนื่องจากเมื่อกี้ เสริมเสริมกับพี่เอนิดนึงว่า
ครับ
เขาเขาเขาเป็ดสกปรกหรือว่า Dirty Duck Crispy Duck เนี่ย
ครับ
มันก็เห็นว่าคือเป็ดเนี่ยจะมีกลิ่นสาบที่แรงเลยต้องมาต้มด้วยเครื่องเทศต่างๆเพื่อดับกลิ่นอีกประการที่สำคัญต้องทำไมต้องสองชั่วโมง
ให้ ครับ ครับ
ไม่ใช่เพียงแต่ให้เครื่องเทศเข้าไป
ครับ
แล้วก็ไปดับกลิ่นเท่านั้น
ครับ
เป็ดไร่ทุ่งจะเหนียว
ต้องบอกว่าเมนูเป็ดเขาไม่ได้มีเฉพาะเป็ดกรอบแบบนี้เท่านั้นนะฮะ มีเป็ดย่างด้วยนะครับมีเป็ดย่างมีหลายซอสเลยทีเดียว
มันมีรสชาติอยู่ในตัวพี่เอ๋
นี่ไงคุณผู้ชมดูดูดูตัวเนื้อเขาก่อนสีเขาแบบนะฮะ
อืม
ตัวเนื้อเป็ดเขาจะมีกลิ่นแล้วก็มีรสชาตินิดๆมากกว่าไก่หน่อยแต่ว่าถ้าไม่เติมเข้าไปเนี่ยแย่เลย
แล้ว แต่ไม่มีกลิ่นเครื่องเทศเลยนะ กระดูกกรอบไปเลย กรอบเป็นกระดาษเลยเนี่ย
อืม
ผมไม่ต้องจิ้มอะไรเลยอ่ะ
อืม
มีรสชาติแล้วก็กลิ่นเครื่องเทศก็ไม่ได้ฉุนไม่ได้อะไรเลย
ซี่โครงหมูบาร์บีคิวนี่ยังอุ่นมืออยู่เลยนะครับดูซิว่าเขาจะไปทางไหน
ว่าเขาย่างหมูหอม
ย่างหมูเก่งคุณผู้ชมครับในมือผมเนี่ยถอดกระดูกเรียบร้อยแล้วฮะฉ่ำๆเลยเรียนแบบนี้ฉ่ำๆเลยปกติถ้ากินเจ้าซี่โครงหมูเนี่ยขอโทษนะครับถ้าไปแบบเมืองฝรั่งหน่อยเราจะได้ไม่กี่แหลกอะไม่กี่คำอะเขาจะเลี่ยน
ใหญ่เลี่ยน
เขาจะเลี่ยนหน่อยเขาจะมาทางเลี่ยนๆหน่อย โอ้อย่างอร่อย อืมอร่อยเด็ดขาดไม่เลี่ยนด้วยประการทั้งปวง
เด็ดขาดเลยใช่ไหม
อืมเด็ดขาดนี่คอหมูนี่ก็ไม่แพ้เป็ดเลยอืม
เป็ดอร่อยกว่า
อืม
แล้วเผื่อผมมาบาหลีเองเนี่ยผมจะบอกว่าไงผมจะมากินเป็ดที่นี่ยังไง
เขาอยู่ที่อูบุดชื่อเจ้าเบเบก Crispy Duck หรือว่า Dirty Duck หรือจะใช้คำว่าเบเบก อะไรอย่างนี้เบอร์งิวคุณผู้ชมครับมาที่อูบุดจะเจอร้านใหญ่ๆตั้งอยู่เลย
เบอร์เงียว
นะฮะมาฝากท้องมื้อเที่ยง
อร่อยอ่ะ
ฝากท้องมื้อค่ำแล้วรับรองว่าร้านนี้จะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่จะทำให้คุณผู้ชมกลับมาเที่ยวบาหลีบ่อย
และทำให้ผู้ชมรักเป็ด
ๆใช่อร่อยมากสุดยอดครับ
อร่อยจริงๆสุด
ช่วงหน้าพบกับยอดฝีมือการทำชีสสัญชาติไทย